เควินเคจะมีบริษัทเป็นของตัวเองในชีวิตแล้ว เฮ้ย ยอดขายมันแบบพูดเลยแบบพุ่งมาก หนามากทุกคนดูดิ ใช้เวลาในการเซ็นแบบโอ้ยหลายวันเลยทุกคนต้อง สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ K-Story เรื่องของ K นะฮะ อี พี นี้นะครับผม ผมต้องบอกเลยว่าเป็น อี พี ที่พิเศษมากก็คือว่าผมเนี่ยจะพาทุกคนไปจดบริษัทกันครับ เควินเคจะมีบริษัทเป็นของตัวเองในชีวิตแล้วนะฮะ ในวัยที่ผมอายุ ยี่สิบห้า ปี เมื่อก่อนผมเคยฝันว่าเออสักครั้งหนึ่งเนี่ยผมจะจดบริษัทเป็นของตัวเองนะครับผม นี่เป็นวันดีเลยนะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สี่ ปี หกสี่ นะครับ เป็นวันแรกที่ผมจะได้ไปจดบริษัทนะฮะ มาดูกันว่าขั้นตอนหรือกระบวนการนั้นจะเป็นยังไง ไปชมไปชมกันเลย ก็อย่างที่บอกคือจดบริษัทเนี่ยก็ไม่ได้จดคนเดียวนะครับผมก็ต้องมีหุ้นส่วนเนาะที่จดด้วยกันประมาณสี่คนนะครับผมผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าผมอาจจะเป็นคนดำเนินเรื่องเองนะครับหมายถึงว่ายื่นเอกสารเองติดต่อทนายเองติดต่อแบบผู้ตรวจสอบบัญชีนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากทุกคนคือแบบเหมือนเราต้องรับผิดชอบอีกขั้นหนึ่งของชีวิตอะทุกคนการมีบริษัทก็คือการที่เราต้องมีลูกน้อง การที่เราต้องมีค่าใช้จ่าย การที่เราต้องผูกมัดทางสัญญาทางด้านกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยทุกๆอย่างมันทำให้เราแบบโตขึ้นในวัยที่เราอายุ ยี่สิบห้า ปีอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือแบบจะพูดไงดี บริษัทนี้กว่าจะได้มาก็คือแบบค่อนข้างยากเหมือนกันนะกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันดับแรกนะครับ ชื่อบริษัทนะครับผมชื่อบริษัทของเราชื่อว่า Underground สิบห้า ครับผม Underground สิบห้า เนี่ยมาจากที่ว่าร้านเราอะครับชื่อว่า Ground นะครับผม Ground เนาะ Ground อยู่ที่นิมมานซอยสิบสามนะครับเราเปิดมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วแบบเฮ้ยยอดขายมันแบบพูดเลยแบบพุ่งมากแล้วแบบทุกอย่างอะมันคือแบบใช้บัญชีของเควินไงแล้วทุกวันก็มีเงินเข้าแบบเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าอวดนะแต่ว่ามันเข้าเยอะจริงทำให้แบบว่าเออเราต้องจดเป็นนิติบุคคลละก็จะดีในเรื่องของแบบเวลาเราจะไปดีลสัญญากับใครเช่น
Okay.
supply ร้านเหล้าหรือว่าเราจะไปสร้าง partner หรือ collab อะไรกับใครเขาก็ต้องการให้เราเป็นแบบบริษัทก่อนในรูปแบบบริษัทเราถึงจะมีอำนาจต่อรองหรือว่าสามารถดีลกับเขาได้รวมไปถึงเรื่องกฎหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับว่าถ้าสมมติมีปัญหาเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆในตัวบริษัทจะเป็นตัวนิติบุคคลที่ป้องกันพวกเราไม่ให้แบบว่าใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งแบบโดนรับผิดทางด้านกฎหมายโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นบริษัทรับก่อนหลังจากนั้นจะเป็นเรียกว่ากรรมการผู้จัดการนะครับผม ทุกคนเอกสารในการจดก็คือเยอะมากแบบวหนึ่งวสองเอาอะไรแบบอบจอะไรไม่รู้เยอะมากแบบเนี่ยผมก็จัดมาใส่ในเอกสารเนี่ยครับผม หนามากทุกคนดูดิ โอ้โหแบบใช้เวลาในการเซ็นแบบโอ้ยหลายวันเลยทุกคนต้องเซ็นแบบ เซ็นทุกหน้าอะไรอย่างเงี้ย เนาะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปกินข้าวก่อนนะครับผมเป็นร้านอ่าบะหมี่ที่ผมกินตั้งแต่เด็กเลยนะครับถ้าผมตื่นเช้าผมก็จะไปกินร้านนี้เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าร้านอยู่ที่ไหนของเชียงใหม่แล้วจะอร่อยหรือเปล่านะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ถึงร้านชอโภชนาแล้วนะทุกคน หน้าร้านเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆร้านนี้นะครับที่ขายดีก็จะเป็นพวกบะหมี่นะทุกคนแล้วก็ไฮไลท์นี่เป็นขนมจีบนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในกรมการค้าภายในเนาะกระทรวงพาณิชย์นะครับเพื่อทำการจดบริษัทนะทุกคนก่อนที่ทุกคนจะมาจดได้จริงๆแล้วมันต้องจองคิวออนไลน์เนาะเพราะว่าสมัยนี้คือเขาไม่รับน่าจะไม่รับ walk in ละ เพราะว่าโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรับจองคิวแบบออนไลน์นะครับผมแล้วเขาก็จะระบุวันว่าแบบให้เรามาวันที่เท่าไหร่เวลากี่โมงนะครับ เมื่อกี้ผมได้เดินขึ้นมาเรียบร้อยนะครับแล้วช่วงโควิดเขาไม่ให้นั่งรอข้างในเนาะเขาก็เอาเอกสารที่ผมเตรียมมาเนาะเข้าไปตรวจนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับเพราะว่าแต่ละชุดนั้นแต่ละจุดนั้นคือสำคัญมากเพราะว่าเขาจะตรวจทุกจุดเลยไม่ว่าเราจะผิดพลาดแบบนิดเดียวอย่างเงี้ยเราต้องกลับไปแก้นะครับผมก็ตอนนี้ผมให้เขาตรวจเอกสารเลยเดี๋ยวรอว่า มันจะผ่านหรือเปล่านะครับ
ก็ใส่เพิ่มมา อาจจะขยับตรงนี้มาเห็นหน่อยก็ได้ เนาะ ตรงนี้ก็เขียนจุดสังเกตนะ เพราะว่าบางทีป้ายซอยมาเห็นเราจะได้เห็นว่าตรงนี้มันมีอย่างร้านอะไรอย่างก็ใส่มาเนาะ
ครับ
เซเว่นเซเว่นร้าน
ใช่หมดละ
เออใส่เพิ่มอ่ะเอาเหมือนแบบคนบ่เคยไปให้มันไปถูกไง โอเคอันนี้ถูกใช้ได้
ทุกคนเสร็จแล้วนะครับโอ้โห ต้องแก้เยอะมากใครบอกว่าจดบริษัทง่ายๆนะครับแก้เยอะมากทุกคนที่เขาพับนี่คือแก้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 หมดเลยนะฮะแล้วเขาบอกว่าต้องเอามาส่งอีกทีก่อนบ่ายสามนะครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับไปปริ้นแก้แล้วก็ปริ้นใหม่นะครับแล้วก็กลับมาส่งเนาะ สุดท้ายนะครับในทั้งวันเนี้ยผมไปรอกับการทำเอกสารทั้งวันเลยและนี่จ้าเราก็ได้ใบจดทะเบียนมาเรียบร้อ ยนะครับผมมาให้ดูกันนะครับว่าบริษัทของเราชื่ออะไรนะครับ บริษัทของเควินนะครับชื่อบริษัท Underground สิบห้า จำกัดนะครับ Underground มันมีความหมายถึงแบบว่าเขาเรียกอะไรอะนี่ไปถามแบบว่าแม่หมอมาเนาะแม่หมอไพ่ยิปซีเขาก็ดูให้นะครับเขาบอกว่าชื่อเนี้ยมีความหมายที่แบบว่าลูกค้าจะเข้าร้านคนจะติดร้านโดยเฉพาะเกี่ยวกับธุรกิจมึนเมาคนก็จะติดนะครับผมเนาะแล้วก็เลข สิบห้า เป็นเลขเลขดีเลยครับเลขดีที่จะดึงคนเข้ามาในร้าน แล้วก็เป็นเลขที่สมพงษ์กับชื่อของคนในที่เป็นหุ้นส่วนของบริษัทด้วยนะครับผม ก็วันนี้เควินขอบคุณมาก ๆ นะครับสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ไปกันนะครับ บ๊ายบาย หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจที่จะจดบริษัทเป็นของตัวเอง เควินแนะนำให้เพื่อนๆ เข้าไปศึกษาข้อมูล และศึกษารายละเอียดได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท ดี บี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เป็นเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เพื่อนๆ ก็สามารถ Booking ออนไลน์ก่อนที่เราจะเข้าไปจดได้เลยนะครับ